สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส พาโชคครับ ช่วงนี้ช่วงบ่ายของวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ มื้อนี้ ส พาโชคกับคุณตาฝันแม่นครับ มาที่ ท่าสังลิ้นครับมาที่ท่าสังลิ้นมาขอหวยพญาบึ้งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวแอดสิพาไปเบิ่งว่า สิเริ่มต้นอย่างไรเดี๋ยวคุณตาฝันแม่นเพิ่นสิพาเอาอีกแล้วครับ วันที่แล้วคุณตาฝันแม่นพาเอาอยู่ที่นาดอนปูตา ได้019ครับเต็มเต็มเลยครับ19ออกมาเต็มเต็มครับ งวดนี้ คุณตาเราก็ว่าคือสิคักอยู่ว่าสันเพราะว่า หู้หันไปทางทิศตะวันออกพอดีครับพี่น้องครับเดี๋ยวตามแอดมาครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ คุณตาเพิ่นจะเฮ็ดจังไดครับ
ผมใหญ่เกิดขึ้น
นี่แหละครับท่านผู้ชมคือ หู้บึ่งครับพี่น้องครับนี่คือหู้บึ่งที่คุณตาฝันแม่นเพิ่นสิ พาทำพิธีขอจาก พญาบึ้งมื้อนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องก็รอเบิ่งไว้พร้อมๆกันเพิ่นว่าหู้นี่ขึ้นเร็วที่สุดครับแล้วก็แม่นพร้อมมาสั่นครับ งวดที่แล้วเพิ่นได้9ได้0ได้7ครับ แต่ว่าส พาโชคก็บ่ได้มาเอาดอกผู้ซุ่มแม่หมายเพิ่นมาเอาครับเพิ่นบอกให้ฟังครับหัวแต่หู้นี่แหละครับ นี่แหละครับตอนผู้ชมคุณตาก็กำลังจะเริ่มพิธีครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณตาก็จะเอา กระดาษที่คุณตาเขียนมาแล้วเรียบร้อยครับ หมดบ่ นับเบิ่งก่อนเด้อ ทางนี้มีเงาเนาะเดี๋ยวก่อนเด้อครับพี่น้องเดี๋ยว แอด
เจ้าที่เจ้าฐานพุ่มให้พุ่มหน้า เดี๋ยวบวกเจ้าวัง ผู้ขาขอโศกขอลาบน้ำเด้อบาทนี้เด้อเลขไว้รัฐบาลไทยเลขท้าย3 ตัว มันจะแม่นตัวใดขอให้เจ้าที่เจ้าฐาน พุ่มให้พุ่มหน้า ให้นั่งบึ้งคาบออกมาให้เด้อบาทนี้เด้อ นี่ขอโทษขอลาบน้ำขอบุญบารมี เพิ่งบุญเพิ่งบุรมี ขอให้โชคให้หมันขอให้ชิวๆเทียงๆเด้อให้ออกมา เนี่ยมาถวายก็คือมียาชีกอกหมากชีค่ำให้มาเคี่ยวมาหยำมากินซะแล้วผู้ขาก็สิป้อนลงในหู้แล้วก็ขอให้เจ้าที่เจ้าฐานให้นางบึ้งนางดำคาบออกมาเด้อเลขท้าย3 ตัวของรางวัลที่หนึ่งอ้าว
เนี่ยมันบ่ลงหมด บ่ลงหมดแล้ว
เห็นบ่
เคลียร์ครับเคลียร์ลงไปให้หมดเลย
ครับ
นี่ก็เบิ้งครับ
ครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ
ต้องเอาลงให้หมดครับ
ลงหมดแล้วครับ
แม่นท่านเดียว
ยังอยู่บ่
ลงอีก เดี๋ยวผมเดี๋ยวลงให้เด้อ
ได้แง่ให้ไอ้เหี้ย
ท่านเยียอย่าให้เยียมันขาดเด้อครับครับ
ครับนี่ครับ โอเคครับบาทตัวนี้หมด
ครับนี่แหละครับเป็นอันว่า
ครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับครับ
เสร็จพิธีเดี๋ยวรอ
เอาบาท ให้ขาออกมาเด้อให้ที่เพียง
ครับ
ให้ลูกให้หลานได้
เสร็จแล้วเนาะเอาเนาะ
เอา
เอาเป็นว่าเสร็จพิธีแล้วเฮาบัดนี้
ตั้งตั้งกล้องตั้ง ตั้งบัด เอาลูกหลาน แล้วก็ข้าบอกมาเร็วๆ
ครับ
ขอให้จิ้มเพียงเพียง
เอาผม จะตั้ง
เอาตัวมันแมนออกมาเลยรอด เราจะไปจับหนักเลย
สาธุสาธุเด้อสาธุเด้อพญาบึ้งเอ้ยนางพญาเอ้ย
อย่างออกมา อย่างออกมาคาบกลับเลย
ตั้งงานถึงก็ได้
ลูกเต่ามาขอ
ไม่ได้เลยครับ
ให้ชิวๆเชียงๆเด้อเจ้าที่เจ้าทานเจ้าภูมิก็ได้
เอานี่ก็หู้นึงอยู่ก็หู้เป็น
นั่น แม่นทีเดียวนั่นนั่นแล้ว มันหูนั่นเดียวครับ
ตอนนี้เฮาก็ต้องรอสักพักเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว สักพักเข้าจังสิมาเบิ่งครับพี่น้องครับ
โอ้ยออกมาพี่น้องเลย
นี่แหละครับท่านผู้ชมออกมาแน่นอนแล้วครับ
โอ้กล้องไฟดับไป
ขึ้นมาแล้วครับ สี่ แต่ว่าอยู่คนละกล่องครับ
พญาบึงนะครับ ข้าบอกมาสี่ครับโอ
แต่อยู่คนละกล่องครับ
้
เดี๋ยวสิให้คุณตาฝันแม่นมาเป็นผู้เปิดครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอดสุดยอดครับนี่ครับ
คุณตาฝันแม่นเพิ่นกำลังมาครับท่านผู้ชมนี่แหละ
บึงครับคาบมา เดี๋ยว
นี่แหละครับพญาเพิ่นเอาขึ้นมาแล้วสี่อันครับ
ท่า นผู้ชมก็
แต่อยู่คนละกล่องครับ
จะได้เห็นพญาบึ้งบัดนี้แหละครับ ผมก็บ่เคยเห็นจ้าเทีย
เว้าเดียวละคน
ครับ
เว้าเดียวละคนมันตั้งไง เอาเดียวละคน
เราเลยเราได้ตะเลียนแล้วกันนะ
มาแล้ว
เอาเว้ากันผู้เว้านะ
คอยเปิดที่เท่าคอยเปิดที่เท่าเจ้าเยอะเปล่า
เอาออกมาแล้ว
นี่แหละเอาเจ้ามาเบิ่งดู
เอาออกมาสี่อันนี่พอ
ออกมาสี่อันให้คุณตาเพิ่นวิเคราะห์ครับพี่น้องนี่แหละครับ มีสี่อันให้คุณตาเป็นผู้เปิดเลยครับ
เห็นไหม บอกโอ้ยน้องเมีย
นี่แหละให้คุณตาเพิ่นเอาอันไหนก่อนตา
ทีนี้ให้คุณตา
นี่แหละเอาอันนั้นก่อนให้คุณตาเปิดครับ
จับก่อนเลยครับเอาให้คุณตาเปิดครับทีนี้
เปิดนี่ตา เอาลงมาให้เห็นน้ำในบ้าน
ว่าเด้โอ้ยมือแห้ง
ใกล้ๆเลยครับ
เอาเขาว่าเบิ่งแม่
เป็น
ขึ้นมาเลยดิสี่อัน
ที่เหรอบ่
ครับขึ้นมาสี่อันเบิด
ช่วงใด
ที่อันละบนล่าง
บอกโอ้ยผมเดี๋ยวผมยังไม่ลงอยู่
อันไหนมาก่อนเนาะบัดนี้
โอ้ยมือแม่
ครับทีนี้ตัวไหนจะมาก่อนครับทีนี้
ฮะ ฮะ
เราหูอยู่
คุณตากำลังแกะดูครับ
โอ
คุณตากำลังแกะค้รับทีนี้
ใช่ล่ะเว้ยเล็บมือพอดีดิเนาะเอา บ่มีเล็บมือ นี่ละอันมาก่อน
เอาละครับทีนี้สพาโชคเปิดแล้วครับสพาโชคเปิด
คู่นี่คู่นี่ละมาก่อน
ตัวนี้มาก่อนบ่พอ
แล้ว ตัวไหนครับ
อันนี้เป็นเลขห้าครับ
โอ้
เอาเป็นเลขห้าครับ
เป็นเลขห้า
ห้า
เป็นเลข
ครับ
ครับตัว
ห้าครับ
ผมพี่น้อง FC ครับ
แรกเป็นห้า
โอ้ยแม่
อันไหนมาก่อนเอา
อัน
นี่แหละคู่นี่แหละมา
เปิด
คู่
ก่อน
เลขโอ้
นี้ขึ้นมาก่อนครับ
ครับคู่นี้มาก่อนครับ
มีห้าครับ
เดี๋ยวกำลัง
เลขห้าครับ
เลข
แกะอีกอัน
เลขห้า
ห้าเลยครับ
หนึ่งแม่
มาแล้วครับ เลขห้าแล้วก
ตาฟันแม่นเราก็
็
บอกว่าตัวไหนขึ้นมาก่อนเดี๋ยวก็รู้ครับ
บาทตอนนี้
เลขหนึ่งครับ
หนึ่งกับห้าครับ
5 กับ 1นะครับ
5 5 1
โอ้สวยครับ
หนึ่งกับห้าครับโอ้โหสวยงาม
ครับท่านผู้ชม เลขสวยงาม
หนึ่ง
ครับดีๆ
มาก
กับห้า
เด้
เลยครับ
ครับเดี๋ยวตา
อนี่เด้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาเด้อเลขหนึ่งหัน
5 1ครับท่านผู้ชมสวยงามมากเลย
1551ครับ
เอาทีนี้คู่ที่สองครับ คู่ที่สองครับ
นี่คู่แรกครับพี่น้องครับ
นั่นคู่แรกครับ
1551
1551ครับ
ครับ
นะ
ทีนี้คู่ที่สองครับคู่ที่สองเอาละครับ
เอาขึ้นมาสี่โตเป็นมันเนาะ
ขึ้นมาสี่ใบบนล่างพอดีเลยครับ
เอาทีนี้
15 51นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่แหละ
คู่ไก่
15 51
อันนี้คู่ไก่
ให้คน
15
เห็นบ่พอ
จับไปบ่
5 1 5 ครับ
51
ให้คนจับไปบ่
ได้เอาเปิดให้ได้
ครับ
อ่ะ
เอาเปิดเอา
เอา
เปิดได้เปิดได้ครับเปิดได้
เดี๋ยวให้แม่ไก่เปิดครับ
เลยครับ
แม่นได้ตอนนี้เจ็ด
7ครับนี่
อ้าว
ตัวนั้นเจ็ดครับ
คู่สอง
คู่ที่สองนี่เป็น 7แล้วตัวแรกครับ
เจ็ดครับคู่ที่สองครับ
นี่ยังพอ
เลขเจ็ดนะครับ
สอง
2
โอ้
นะครับ
72ครับ
7 2
7 2นะครับ
7 2ครับ
2 7 2 7 7 2 2
ห่วย 2 7
2 7 ครับ
โอ
7
้
นี่
ชุดนี้เป็น
ไปเลย
นะครับท่าน
7227นะครับ
ชุดที่สองเป็น 72 ครับ
ชุดที่สองเป็น 72หรือ27แล้วครับเนาะ
7227นี่ครับ7227พี่น้องอันนี้ชุดที่สองครับ
ชุดที่สอง
ชุดแรกเป็น 15 51ครับ
ชุดแรก
15 51 ครับ
5115 ครับ
อันนี้เป็น 7227ครับพี่น้องครับชัดเจน
นี่ครับท่านผู้ชม
เอาครับแต่แบบ
ครับ
อืม
2 7
ชัดเจนครับเอา
ชัดเจนมากเลยครับทีนี้
ครับเอาพี่น้องก็ว่ากันไปเอาเดี๋ยว
เนาะ 7227
เห็นชัดทุกคนเนาะครับเนาะ
เอาถือไว้ข้างๆนู้นหรอพอถือใส่กันไว้ดู
นี่ด้วยกัน
ถือใส่กันที่ท้าย
15 51นี่ครับ15 51ครับ
สวัสดีครับ
ใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มือจังได้ยิน
เอา
นี่ครับชุดที่สองนะครับ
เด้อ
นี่ชุดแรกครับ
ชุดที่สอง
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
7227ครับพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ
15 กับ 27
ครับ
15 กับ27 นะ
15 27 ครับ
คู่แรกนี่เป็น15ครับคู่แรกนี่แหละครับคู่แรก
72 27แล้วครับ
คู่แรกเป็น 15
คู่ที่สองเป็น72ครับ
เอาได้จักคู่
7227 ครับ
ได้ 2 คู่ครับบนล่าง
ได้สองคู่ครับ
ใส่เบิ่งคู่นั้นนะ
พอดีเลย
เพิ่นเอามาคู่น้ำกันครับ
เบิ่งนะครับสอครับ
โอ
คู่นั้นอีพ่อหยิบคู่นั้นให้เบิ่งนะ
้
นี่นะเอา
พ่อ
ครับท่านผู้ชม
หยิบข้อนี้ มานี่มานี่มานี่
ใส่
ครับมัน
มัน
คู่แรก
มีสองคู่ครับ
คู่แรกคู่
คู่แรก
คู่แรก
15ครับ
15
คู่แรก
15
ปูเฮ็ดให้เบิ่งแหน่จ้ะ
5115
1551ครับ
ปูเลี้ยงให้เบิ่งแหน่ค่ะ
คู่ที่สอง
นี่แหละ
72
คู่ที่2ครับ
27ครับ
27กับ72นี่แหละครับคู่ที่ 2 ก็แสดงว่าเป็นล่างเป็นบนครับพี่น้องครับเอาไปวิเคราะห์เอาครับ
นะครับท่านผู้ชม
ดึงเด้อ
ฮะ
บาทนี้มันจะอยู่จังซี่ดิ
15 5
ยุ่งไหน
นั่น
มันจะอยู่จังซี่
โอ้บาทนี่นะ
เออบาทมันจะอยู่จังซี่บาท
มันต้องเป็น 51 เนาะเอาเนาะ
เออ
มันเป็น51ด้วยครับ
มันจะอยู่จังซี่
ตรงตัวเต็งๆนี่คือ 51
เออ
ครับ 51
ครับ
นะ โอเคโอเค
นี่แหละ
51 ครับ
โอเคครับ
แต่ว่าตัวนี้มันจะอยู่จังลักษณะนี้
นี่ให้ปู
เนี่ยมันจะลักษณะนี้แหละ
โอ้มันจะอยู่27 บ่
โอ้
เออมันจะอยู่27นี่
โอเคครับ
เดี๋ยวไปว่าทีละคนก็ได้เอา
สรุปแล้ว
ฮะ บ่ค่อยจะไปฆ่ากันหรอกว่ายากหรอก
สรุปแล้ว 27 กับ
เห็นบ่ล่ะ
ครับครับครับ
51ครับ
ครับ
ก็โอเคครับขอบคุณคุณ
ครับครับครับ
เอา
ตาหลายๆครับคุณตาครับ
ครับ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 โอ
ไปบาท
เอาปูอย่าฟ้าปู
้
นี่แหละครับท่านผู้ชมกะหวยพญาบึ้งเฮากะ ได้ขึ้นมาแล้วครับคู่แรก5กับ1ครับ คู่ที่2 7กับ2กับเพิ่นตาแล้วว่ามันต้องเป็น27แล้วก็51ครับ27กับ51ครับท่านผู้ชมครับหวยพญาบึ้งเฮาครับ อยู่ทาสังลิ้นครับ อยู่ที่ทาสังลิ้นเฮาเนี่ยแหละครับท่านผู้ชม51กับ27ครับ เอาก็เป็นว่าได้การเนาะพี่น้องเนาะก็แค่นี้เนาะครับก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามารับชมรับฟังครับ
ต้องครับก่อน
อย่าลืมว่า51กับ27นะครับเด้อ51กับ27พี่น้องก็ได้อย่าลืมครับ ถ้าพี่น้องถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ